ก็เทกุใช่ไหมก็คือเหมือนกับว่าเราก็มองแล้วว่าตอนตั้งแต่ที่พี่เตี้ยเขาออกไปครับเราก็รู้แล้วเราก็ทำการบ้านมาว่าแบบ จะหาใครมาแทนดีจริงๆเราก็อยากใช้โค้ชคนไทยแหละแต่โค้ชคนไทยอ่ะมันก็เราก็ไม่อยากให้มันวนลูปเดิมๆอยากให้นักฟุตบอลที่อยู่หรือทีมงานสตาฟโค้ชเขาได้ความรู้มากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเราควรจะยกระดับเกรดของโค้ชก่อนโดยการที่ยอมดึงเทกุมาอะไรเงี้ยเราก็ได้ปรึกษากับโค้ชเฮงนะครับแล้วก็บอกโค้ชเฮงว่าแบบมีโค้ชญี่ปุ่นคนไหนไหมอะไรเงี้ยที่ว่า มีฝีมืออะไรเงี้ยที่พร้อมที่จะมาทำได้โค้ชเฮงก็พูดชื่อมา2คนตอนนั้นโค้ชเฮงไปญี่ปุ่นพอดีกลับมาโค้ชเฮงก็พูดชื่อมา2คนแล้วหนึ่งใน2คนนั้นนะก็คือมีเทกุอยู่ในนั้นเราพอหลังจากโค้ชเฮงเขาบอกแล้วว่าเทกุแบบคุณสมบัติได้อะไรเงี้ยเราก็เลยติดต่อให้ทางพี่กรณ์เลขาทีมติดต่อกับเอเย่นของเทกุแล้วก็คุยกับเทกุเองแล้วก็มีการนัดเจรจากันอะไรเงี้ยหลังจากที่พี่เตี้ยออกไปเหลืออีก4เกมที่มันจะหมดเลกใช่ไหมเราก็เลย นัดเทกุมาคุยมีทั้งการพูดคุยทางโทรศัพท์แล้วก็นัดให้เทกุมาหาที่เมืองชลแล้วก็คุยกันอะไรเงี้ยพอคุยกันทุกอย่างมันลงตัวพอลงตัวในเรื่องนโยบายการทำทีมแนวทางการทำทีมอะไรต่างๆก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่เราได้เซ็นสัญญากับเทกุเขา ส่วนใหญ่นักเตะไทยน่าจะอยู่กันหมดเลยครับแทบไม่มีใครออกครับน่าจะมีแค่ต่างชาติเอเชียอาเซียนที่ออกนะครับก็ออกก็ หลายๆอย่างครับก็สัญญาหมดด้วยแล้วก็ทีมอื่นให้ข้อเสนอที่ดีกว่าหรือแม้กระทั่งบางคนเราให้เทกุเป็นคนเลือกเทกุเขาก็ไม่เลือกเขาก็ เขาไม่เลือกอะไรเงี้ยเพราะเราให้สิทธิ์การทำทีมเขาหมดเพราะอย่างเดนิสหรืออย่าง อีกคนสองคนเนี่ย เขาก็พร้อมที่จะอยู่กับเราต่อแต่ทางเทกุเราให้สิทธิ์โค้ชเขาอะไรเงี้ยเขาก็บอกแล้วว่าเขาแบบไม่เอาอะไรเงี้ยเขาอยากจะหาตัวใหม่ที่เขาก็มั่นใจเขาว่าตัวใหม่น่าจะดีกว่านี้อะไรเงี้ยเราก็เลยให้สิทธิ์เขา ดีลเซอร์ไพรส์สำหรับนักเตะต่างชาติก็ต้องให้เทกุเป็นคนเลือกครับเราพูดไม่ได้ตอนนี้เรามีชื่ออยู่ที่เขาเลือกมาว่ามีใครบ้างแต่เราพูดไม่ได้นะตอนนี้เราต้องรอให้เขา final ก่อนรอให้เซ็นสัญญาสโมสรก่อนอะไรเงี้ยแต่ถ้าอยากรู้จริงๆก็ติดตามในเพจสโมสรเดี๋ยวจะมีลงแน่นอน แน่นอนครับมันมีอยู่แล้วครับมันเป็นแนวทางการทำทีมของสโมสรเรานะครับมันก็ต้องเอาเยาวชนที่ เรามีอยู่เนี่ยเพราะผมยังพูดเสมอว่ามี academy แล้วเราไม่ใช้แล้วเราจะมีทำไม เราเสียประมาณปีละ10 ล้านเงี้ยเราก็ต้องมีนักเตะขึ้นมาแหละครับแต่เราก็ไม่รู้ว่าถึงเวลานั้น เขามีโอกาสแล้วเขาจะทำได้หรือไม่ได้มันก็ต้องรอดูเป็นระยะยาวเป็นเหตุการณ์ในล่วงหน้าแต่ยังไงเราก็คงไม่ไปทุ่มเงินซื้อตัวไทยแพงๆหรือเงินเดือนสูงๆอะไรเงี้ยเราก็ต้อง ยืนยันใช้นโยบายเดิมในการที่เราจะดันเด็ก academy เราขึ้นมา เราจะบอกว่าเราขอเลขตัวเดียวมันก็น่าเกลียดอะเอาถ้าเอาจริงๆอะเรายอมทุ่มกับตัวโค้ชแล้วคุณภาพของตัวโค้ชสตาฟโค้ชทีมงานแล้วอะไรเงี้ยแล้วตัวนักเตะต่างชาติที่เรากำลังจะดึงเข้ามาอีกยังไงเราก็ต้องยังยืนยันครับว่าเราอยากจะได้ top 4 top 5 อะไรเงี้ยฟุตบอลถ้วยมี2รายการเราก็อยากที่จะได้แชมป์สักรายการหนึ่ง อะไรครับก็ต้องรอดูครับให้แฟนบอลชลบุรีรอดูยาวๆไปก่อนอื่นนะครับต้องขอบคุณทางประธานสโมสรก่อนนายกวิทยาคุณปื้มและรัฐมนตรีสนธยาคุณปื้มเป็นที่ปรึกษาทีมรวมถึงผู้บริหารทีมหลายๆคนที่มองเห็นถึงปัญหาในฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วก็รู้ว่าแฟนบอลเข้าใจแฟนบอลว่าแฟนบอลต้องการยังไงอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะเราก็พยายามที่จะแก้ไขให้มันตรงจุดพยายามที่จะปรับเปลี่ยนหลายๆอย่างก็เลยคิดว่าแบบ แล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชหรือนักเตะทุกคนเนี่ยเขาก็พร้อมใจกันเล่นเพื่อสโมสรอยู่แล้วก็เลยอยากจะฝากแฟนบอลแหละครับให้มาเชียร์พวกเราเยอะๆครับมาให้กำลังใจพวกเรามาอาจจะมีฟุตบอลมันก็ชนะเสมอแพ้มันก็อาจจะมีสมหวังผิดหวังกันบ้างอะไรเงี้ยแต่สำคัญที่สุดครับก็คือกำลังใจจากแฟนบอลแหละครับที่จะทำให้พวกเราได้สู้กันต่อไปเพื่อที่จะสร้าง ความประสบความสำเร็จให้กับสโมสร